สนับสนุนโดย Roza แฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว
สวัสดีครับ อุ่นใจใกล้คุณหมอมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะนำคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านไปได้ความรู้เกี่ยวกับน้ำตาลเทียม น้ำตาลเทียมคืออะไร น้ำตาลเทียมใช้ยังไง เดี๋ยววันนี้ไปเจาะลึกกันกับคุณหมอปัญญาครับ
สวัสดีครับ อันเกิดจากน้ำตาลเป็นจำเลยว่าทำให้เราอ้วนขึ้นได้ จึงมีการสร้างน้ำตาลเทียมขึ้นมาใช้
อืม
เพื่อจะใช้โฆษณาว่าน้ำตาลเทียมนั้นกินแล้วไม่อ้วน เพราะไม่มีแคลอรี่
อืม ครับ
ในความเป็นจริงแล้วก็คือจริงมั่งไม่จริงมั่งนะครับ เรื่องอ้วนเนี่ย แต่การทานน้ำตาลเทียมอาจจะมีผลเสียก็ได้ด้วย น้ำตาลเทียมปัจจุบันนี้มีสองชนิดครับที่ทำทำมาใช้กันในวงการอาหารทั่วๆไปนะครับ กลุ่มแรกก็คือแอสปาร์แตม แอสปาร์แตมนี่ก็มีชื่อทางการค้าหลายชื่อเลยทีเดียว
ครับ
เราคงทราบกันอยู่แล้วนะครับ ใช้ในการใส่พวกกาแฟใช้ผงใส่เครื่องดื่มต่างๆ เพื่อให้เรารู้สึกว่าไม่ได้ดื่มน้ำตาลเข้าไป ไม่ได้กินน้ำตาลเข้าไป แต่ไม่อ้วนตามที่มีคนพูดกัน แอสปาร์แตมนั้นมีข้อเสียก็คือว่ามันมีการมีรสหวานติดโคนลิ้นเลย
อ๋อ
คนที่กินน้ำตาลเทียมแบบนี้จะรู้ได้เลยว่ามันมีรสขมๆติดโคนลิ้นนะครับ หลังที่ดื่มไปแล้วเนี่ยจึงรู้สึกว่ามันไม่ไม่เป็นปกติไม่เป็นธรรมชาติ น้ำตาลเทียมที่ชื่อว่าแอสปาร์แตมเนี่ยครับ ข้อเสียอีกอย่างนึงคือว่าใช้ในการทอดทอดผัดผัดในการปรุงอาหารไม่ได้
อืมไม่ทนความร้อน
นะครับเพราะว่ามันไม่ทนความร้อนใช่
ครับ
พอโดนความร้อนจากการผัดการทอดเนี่ยมันจะเสื่อมสลายหมดเลย
ครับ
ข้อเสียอีกอันนึงคือว่าเนื่องจากว่ามันไม่ทนความร้อนนะครับ ก็รสขมติดปลายลิ้นด้วย คนกินไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่ ทั้งที่ราคาก็ถูกกว่านะ มีการผลิตน้ำตาลเทียมอีกชนิดนึงขึ้นมานะครับ ก็คือซูคราโรสนะครับ
อ๋อ นี่มีชื่อมาอีกแล้วนะซูคาโรสซูคราโรสนี่คือ
ครับ
จากปัญหาที่เกิดจากการใช้แอสปาร์แตมมายาวนานทำความร้อนไปต้มไปผัดไปทอดมันก็เสื่อมสลายไปก็เลยมีการพัฒนาซูคราโรสขึ้นมาซูคราโรสมีเอ่อวิธีการใช้งานแถวไหนบ้างครับคุณพ่อ
อืม ใช้ได้แทนอาหารแทนการปรุงอาหารทุกอย่างครับ ทั้งการชงเครื่องดื่ม หรือการปรุงอาหารทอดทอดผัดผัดที่เราใช้ก็ได้
อืม
เนื่องจากว่าซูคราโรสเนี่ยครับมันทนความร้อนได้สูง จึงสามารถใช้ในการปรุงอาหารในการปรุงอาหารทั่วๆไปกินได้เลย และบวกกับการที่มันมีความหวานที่ไม่ขมติดลิ้น มีความหวานใสกว่านะครับ
อ๋อ
แถมสามารถจะทำให้เกิดความหวานได้มากกว่าน้ำตาลที่ชื่อว่าแอสปาร์แตมชนิดแรกได้หลายเท่าทีเดียว แอสปาร์แตมนั้นมีความหวานมากกว่าน้ำตาล สองร้อย เท่า
ครับ
ถ้าปริมาณเท่าๆกันนะครับ
หนึ่งช้อน
แต่ซูคราโรสเนี่ย
อ่าหนึ่งช้อนต่อหนึ่งช้อนเนี่ยแอสปาร์แตมหวานกว่าน้ำตาลธรรมดาสองร้อยเท่า
อืม แต่ sucralose ตัวใหม่ที่เราพูดเมื่อสักครู่เนี่ยที่ว่าหวานทนความร้อนได้ดีแล้วก็หวานไม่ติดลิ้นนะครับ จะมีความร้อนมีความหวานได้เท่ากับหกร้อยเท่าของน้ำตาลทั่วๆไปทีเดียว
โหอย่างนี้แสดงว่าใส่นิดเดียวนี่หวานเจี๊ยบเลยนะฮะ
ใช่เลยครับใส่นิดเดียวอย่างที่ว่าแล้วนะครับ ข้อดีข้อเสียของการผลิต ของนี้คนใช้ก็คือการที่เรากินของที่หวานๆที่แบบว่าเป็นของเทียม เราจะชะล่าใจคิดว่าเอ้ยก็ไม่มีแคลอรี่นี่ เราก็ไปกินอย่างอื่น ที่เป็นส่วนอาหารมื้อแต่ละมื้อนั้นแต่ละวันนั้นมากขึ้นเพราะชะล่าใจว่าเราไม่ได้กินของหวาน
ครับ
ผลตามมาโดยภาพรวมรวมๆแล้วแต่วันแต่ละวันแต่วันนี้กลายเป็นว่าเรากินของหวานเยอะเกินไป
อืม
เพราะความชะล่าใจของเรานี่เองนะครับในการที่เราจะทานน้ำตาลเทียมก็ต้องทานพอเหมาะผสม เลือกเอาที่มันได้ผลดีและรสชาติไม่ติดโคนลิ้นอย่างที่เราต้องการ รวมทั้งการที่เราจะต้อง ประหยัดเรื่องการกินอาหารชนิดอื่นๆด้วยนะเช่นพวกแป้งหรือน้ำตาลจากพืชผักต่างๆที่เรามีอยู่ในในร่างในประเทศเราอยู่แล้วนะครับอันนี้คือประเด็นสำคัญที่สุดเลยนะครับ
โอ้โห ตรงนี้เป็นจุดสำคัญครับ อ่า ก็ขอสรุปอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้เราได้พูดคุยเกี่ยวเรื่องน้ำตาลเทียม น้ำตาลปกติที่เรากินเป็นเกล็ดๆนะตักมาเติมใส่ของกินของเราตักเติมใส่ อ่า กาแฟน้ำชาต่างๆที่อยู่ในชีวิตประจำวัน หนึ่งช้อนคุ้นเคยกันอยู่อย่างดีนะครับ บางทีอาจจะทำเป็นก้อนมาเพื่อให้ใช้งานง่าย ทำเป็นซองมาเพื่อให้ใช้งานง่าย ขอเปรียบเทียบ อ่า โดสของมันหรือระดับในการใช้ของมัน น้ำตาลธรรมดาหนึ่งช้อนถ้าไปเทียบแอสปาร์แตมไอตัวขมๆและไม่ทนความร้อนนะครับ เจ้าตัวแอสปาร์แตมจะหวานกว่าน้ำตาลปกติ สองร้อย เท่า ซูคราโรสไอตัวทนไฟตัวทนความร้อนนะครับ
อืม
มันจะหวานกว่าน้ำตาลปกติ หกร้อย เท่า เพราะฉะนั้นปริมาณการใช้งานเนี่ยต้องเลือกกันให้ดีๆ จัดสรรกันให้พอเหมาะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ความสำคัญของการที่เรานำเรื่องราวพวกนี้มาพูดกันนั่นก็คือ ถ้าเกิดว่าเรากินอะไรก็แล้วแต่โดยที่อาจจะใส่น้ำตาลปกติรู้แหละมีแคลอรี่จะต้องอ้วนแน่ๆเลย แล้วเราหลีกเลี่ยงมาใช้น้ำตาลเทียม เราก็ต้องรู้ครับว่าสิ่งที่เรากินเนี่ยเฮ้ยมันน้ำตาลเทียมนะ ความหวานนี้เป็นความหวานที่มันไม่ได้เป็นความหวานจริงๆจากน้ำตาลจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่าไปติดหวานจากน้ำตาลเทียมๆ เพราะว่ามันจะทำให้เราชะล่าใจครับ เราก็ไปกินอย่างอื่นๆที่มันหวานๆ เราไม่อาจรู้เลยว่าไอ้สิ่งที่เราทำเองเนี่ยมันเป็นหวานเทียมแหละ แต่สิ่งที่เราไปซื้อมาเนี่ยมันอาจจะเป็นหวานแท้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ต้องควบคุมปริมาณกันด้วยอย่าชะล่าใจ
<laughs>
กินได้ใช้ได้แต่เราต้องรู้ว่าอ๋อถ้าเราใส่เองนะมันเป็นตัวเทียมแบบนี้อ่าแต่ถ้าเกิดไปซื้อคนอื่นมาเราไม่รู้ว่าข้างในไส้ในเขาใส่อะไรไว้บ้าง จึงสำคัญเกี่ยวกับเรื่องปริมาณในการกินต้องไม่เยอะจนเกินไปด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็คือเรื่องราวเป็นสิ่งสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการใช้น้ำตาลเทียมนั่นเองครับ โอเคครับคุณพ่อทั้งหมดนี้ก็คือความรู้ของอุ่นใจใกล้คุณหมอในเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำตาลเทียมนะครับเพราะการกินคือความสุขนะของทั้งตัวเราเองทั้งครอบครัวนะครับเราจึงต้องนำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้การกินความหวานทำให้เกิดความสดชื่นนะฮะจำเป็นต้องกินแหละครับจำเป็นต้องกินหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่กินให้รู้จะได้อยู่อย่างสุขภาพแข็งแรงนะครับเอาละครับติดตามชมนะครับตอนนี้เรายังอยู่ในซีรีส์เรื่องยาวเกี่ยวกับการกินการอยู่ในชีวิตประจำวันให้มีความสุขนะครับติดตามครับว่าครั้งต่อๆไปเราสองพ่อลูกมีเรื่องราวเกี่ยวกับสาระความรู้อะไรเกี่ยวกับการกินมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังกันสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาจากกันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ